สวัสดีครับผม FC ของเสกรถบรรทุกหกล้อนะครับ มื้อนี้ FC สิถามว่าเป็นหยังไปไสมาไสครับพี่น้อง ปีใหม่ก็ยากหลายแนวซุสิ่งอย่างนะ เฮ็ดนาปัง เฮ็ดสาปูสาปลา เมี้ยนฟอกเมี้ยนเฟียงแล้วบ่พี่น้อง มื้อนี้สิมาขายรถเด้อพี่น้อง ขายจริงทำจริงนะครับ 120 นำเข้าใหม่ครับ 120 NPR แม่นใช่ไหม
แม่น
แม่น แม่น
NPR
120 วันนี้สิบอกราคาต้นคลิปเลย 299,000 บาท
แม่น
แถม
คันนี้บ่ครับ
คันนี้แถมเบียร์หนึ่งลังครับ
โปรโมชั่นปีใหม่บ่
ปีใหม่ครับ ส่งฟรีคือเอาครับพี่น้อง
อ๋อ ส่งฟรี โอ้ งาม
คันราคานี่ส่งฟรีเด้อพี่น้อง คันพี่น้องต่อกับพี่น้องก็มาขับเอาดิ คันฮอด 299,000 บาทนี่ส่งฟรี
แม่น ภาษีเต็มบ่ครับ
ภาษีเต็มครับ ภาษีปี
เอกสารพร้อม
พร้อมโอน
โอ้
เรียบร้อยเบิดครับ
ปี 67 บ่คันนี้
ปี 67 ครับ แม่น
ภาษีนี่ ปี 67 67 แล้ว
แม่น 67 ครับ พร้อมโอนเบิดทั้งสองคันครับ NPR
ป้ายร้อยเอ็ดนะครับ ป้ายร้อยเอ็ด
ข้างในครับ ข้างในพี่น้อง ดีเด้ รถงามเลย ให้พี่น้องเบิ่ง
เปิดแอร์เย็นบ่ครับคันนี้
แอร์เย็นครับ
คันนี้มีแอร์นะครับระบบแอร์
มีแอร์ครับ
เปิดมึงภายในพี่น้อง เดิมๆ เลยครับ
ธรรมดาพี่น้อง ไปเติมยาเอาจักหน่อย เย็นๆ
เดิม
มันก็มีลมหายใจจนทวนรถ สภาพนี้พี่น้องบ่ต้องไปห่วงดอก 120
แม่น งามงาม คันนี้งามเลยครับ
เบิ่งเดิมบาง
เครื่องเสียง เครื่องเสียงก็ครบ
ของเพิ่นเฮ็ดอันเป็นอันเฮ็ดแบบ
คอกเกษตรบ่
คอกเกษตรมา
ป๊าด งามเนาะ
ฝาข้างรถดำนี่ใส่ไม้เหล็กอย่าง
พื้นเหล็กบ่
เหล็ก พื้นเหล็กเรียบร้อย
เปิด พื้นเหล็กนะครับ
ต่อดำเลยดิ หัวต่อดำ เฟียงเดิม ยางดีเด้ ยางดีหกเส้นเลยพี่น้อง
เปิดยางไหม
เบิ่ง ซี่ดี หม้อลมดี เบรกที่ฟรี เอียกอัก เขาบ่มีหัก คัสซีบ่มีหักไปดำพี่น้อง
แม่น เบิ่งเลย โอ้ งามงามนะครับพี่น้อง งามงามตามไอ้เสกเว้านะครับ
เบิ่ง ซี่ตรงมาตรงเบิ่งซองเบิ่งให้พี่น้อง
เอา มาตรงมาตรงนะครับ มึงนะครับ มึงนำกันพี่น้อง
เบิ่งไปในเฟียง
เปิด งามเลย
เบิ่ง
เฟียงเดิม
แบบนี้แหละพี่น้อง ถ่ายมึง แม่น ถ่ายละเอียดเรียบร้อย รถบ้านขายเอง
เปิดโชว์วะ เปิดฝาข้างโชว์เนี่ยลูกพี่
เปิดฝาข้างบ่ได้ไปโชว์ดอกรถครับ อันนี้เปิดนี่ได้
เอาโชว์หน่อยนะ ว่ามันงามปานใด
โอ้ มันงามหมดละ บ่ต้องขอคุณ
เออ ติโซ
งามงามงาม บ่ต้องห่วงหรอก
เปิดออกได้เบิดทั้งสอง
เปิดได้
คนเขาคนหยัง
พี่น้องใช้ดำก็ได้ ราคาสนิทพี่น้องนี่ไม่ตื่นเต้น
เปิด เหล็กก็งามนะครับ งามเลย
ซื้อเหล็กได้กระดาษ ซื้อสาดได้ปูนอน ซื้อรถได้ครับ
ครับ
พี่น้องฤดูกาลนี้เข็นอ้อยเข็นมันบ่ต้องห่วงหรอก พี่น้องเอาไปบรรทุกเลย เรียบร้อย
รถพร้อมใช้เนาะ
รถพร้อมใช้ได้ ยางดีหกเส้นเลยได้เก็บบอกเพิ่น
ยางดีนะครับ ทั้งหก
รถปีไหน รถปีไหนน้อง รถปีไหน
รถคันนี้ปีจดทะเบียนปี 39 ครับลูกพี่
39 ฝาดำ
แม่น ฝาดำ ฝาดำ หางแท้
เอา โอเค เอามา พี่น้อง เดี๋ยวจะมาขับให้ขี่เด้อพี่น้อง ขับให้เบิ่ง วันนี้มาเบิ่ง 115
115
115 NPR เหมือนเดิม
แม่น ตัวนี้
รถจริง เฟียงเอฟเด้
แม่น เฟียงเอฟ
เอฟหน้าเอฟหลังพร้อม
แม่นครับ เป็นตัวเสียสั่งลุยครับ
แม่น เสียสั่งลุย ย้ำแถบนี่พร้อม นี่บ่ได้แถบมันพร้อม ข้างใน
ตัวเสียสั่งลุย
ภายในดี เยียบ ภายในดี บ่ต้องห่วงหรอกพี่น้อง ภายในเรียบร้อย ระบบการทำงานเรียบร้อย หมกภายในเรียบร้อย
เออ ติโต
เอาบอกราคาคันนี้เด้อ 289,000 บาท แถมเบียร์หนึ่งลังเหมือนกัน
คอกเหล็กทั้งสองคันเลยตัวนี้
แถมเบียร์คือเก่า ใครมาซื้อโปรโมชั่นแถมเบียร์หนึ่งลังดีไหม
มึง
ส่งฟรีเหมือนเดิม
เออดีเถอะ
เบรกเอียกอ้างคนละหัวซัก
ล่มเลยงาม
ไว้ท้ายไปทีละขั้นไปครับดูการขับในชี้
ยางก็ดีตัวเนาะ
ยางดีหกเส้นเหมือนเดิม
ยางก็ดีนะครับ
ทะเบียนพร้อมโอน
เอกสารพร้อมโอน
ภาษีขาดเป็นหนึ่งว่าเป็นยังไม่เป็นปัญหา
แม่นแต่ไปเฮ็ดให้ฮอดขนส่ง
คนส่งกันพี่น้องว่าตอนนี้คือโอนให้พร้อมเลยบ่โอนให้พร้อมเลย289,000 บาท
โอนให้พร้อมเลย
รับเล่มเจิดใบทะเบียนให้เลย
แม่นคือราคานี่299,000 บาทหามต่อนี่คือไป
280,000 280,000
แม่น289,000นี่คือ
โอนให้เลย
โอนให้เลย
เออครับพี่น้อง
ไปฮอดขนส่งแม่นไปฮอดขนส่ง
พี่น้องโอนเอาดิครับพี่น้องว่าต่อคือโอนให้เลย
แม่นครับ
รับผิดชอบเบิดการโอน
ครับคันนี้
คันนี้รับผิดชอบการโอนเบิด
แม่น
พี่น้องบ่ต้องห่วงว่าทะเบียนภาษีขาดบ่ต้องห่วงแต่ว่าโอนรับผิดชอบครับ แต่ว่าคันนี้โอนเอาคือต่อให้
เออโอนเอา
แล้วโอนเอา
แม่น
แนบเอกสารให้ไปโอนเอาแต่ว่าคันนี้โอนให้
คันนี้โอนให้
โปรโมชั่นพิเศษคือโอนให้
แม่นครับ
โอนให้เพียงเอฟดิ
เพียงเก็บบ่
เอฟเอฟเอฟบอกดอกกันบอกกันผู้มาซื้อเนี่ยเอาสาบมานำมันซองเบิ่งพร้อม
เออเอาสาดมาซองมึง
เออเอาสาบมาเบิ่งซองกันสิหักดามบ่เชื่อมหม่องใดหม่องใดนี่ให้เพิ่นเอาสามาปูนี่ดิปูซองเบิ่งหมุนเอียกอากเอียกอากเพิ่นอยากเบิ่งเนาะแนวตามภาษาเพิ่นล่ะเงินเพิ่นว่าได้ซีเรียส
เออครับถือใจค่อยซื้อ
คือใจค่อยซื้อเงินเพิ่นบ่แม่นเงินเฮาเพิ่นก็อยากได้คันดีของเพิ่นล่ะเอาสา
แม่น
ผมบอกไปมันก็คือเขาแหละพี่น้อง
แม่นถือใจค่อยซื้อนะครับ
ใจค่อยซื้อบ่ได้ว่าเบิ่งนี่สิบอกใช่มาขับเบิ่ง
อ่า
สิขับ120
แม่นครับเบรกมึงแล้วก็
มาขับ120โชว์โชว์ดิกเชียงมันไอมันเฮามันหอนบ่
เออยกหัวมึงก็ได้เนาะ
เออมันไอมันเฮามันหอนคือหมาเดียนเก่าวะ
เอายกหัวก่อนแน่ลูกพี่
ยกหัว
เออ
ยกหัวมึง
ยกหัวมึงก่อนมึงเชียงมึงระบบเชียงว่ามันไอมันเฮาบ่ตัวเนาะ
เออแม่นมันไอมันเฮามันหอนบ่ฮู้คือหมาบ่
<laughs> อ้าวหนึ่งสองอ้าวยกไงแล้วล่ะครับนี่โอ้บ่ย่อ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 
มันหอนบ่ฮู้สิบ่นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่มาเบิ่งคันซี่นี่เบิ่งลูกหมากบ่มีเตียงครับนี่มาซองเบิ่งนี่ลูกหมากบิดได้ดินี่มองเติมยาแอร์มีครับเติมยาแอร์ได้ครับนี่
น้ำยาแอร์นะครับ
เย็นเติม
กันบ่เย็นก็เติมเอา
เออเติมเอา
กันอยากเย็นก็เติมเอามันหนาว
เชียงเออเติมที่เชียงมา
ๆนี่แหละระบบเชียงนะครับ
รถ120ปี39พี่น้องบ่ได้ไปห่วงราคาซินี่พี่น้องรายราคาบ่ถึง300,000พี่น้องจะไปตื่นเต้นไปว่างดำเลยเด้อพี่น้อง
วางดำได้เลยเห็นบ่เสีย
สองแล้วพี่น้อง
เชียงดีตัวนี้ลูกพี่
เชียงดีให้มันดูด้วยตาเปล่าไอ้น้องมันหอนวู้หมาวะหอนวู้อยู่วะ
เอารีวิวตามภาษานะครับ
เออดีแม่นถูกต้องน้ำดีก็ดีนะครับพี่น้องน้ำก็ดี
เร่งๆนะ
เร่งๆเร่งๆเร่งๆดีแล้ว โอเค โอเค คันพี่น้องมัก พี่น้องก็ติดตาม คันพี่น้องบ่มัก พี่น้องก็กดข้ามไป ฟังแล้วก็กดข้ามไป ฟังเป็นความรู้ไป คันว่าเสียสั่งลุย เสียสั่งลุย เป็นหยังคือเป็นรูปเสียสั่งลุย คือมาฮอดนี่ เขาเฮ็ดรถออกมาแก้ไขแล้วบ่ แก้ไขจาก 115 ธรรมดาบ่ เสีย วันนี้เห็นแล้ว เขาเรียกว่าลุย ลุยเลย ลุยหา เออ ลุย
นี่คันนี้เนาะครับนี่
เออ เขาเรียก
อันนี้คันลุย เสียสั่งลุย อันนี้ 120
120
อันนี้เอง เหลือยัง
เหลือรถ เหลือดิ
โอ้ย รถเดิมๆ อยู่นี่เนาะ
เดิมๆ เดิมเดิมรถอันนี้ยังอยู่บ่
โอ้ ยังนะครับ
ลูกหมาก แล้วมันลูกหมาก สั่นมาสั่นเดียว
โอ้ เสียง เอา เดี๋ยวอ้อมไปก่อนเด้อพี่น้อง ตัวนี้น้ำปัดน้ำฝนยังใช้ได้เบิดนะครับคันนี้ โอ้ เคียงนิ่มๆ เลยว่ะ
นิ่ม เคียงนิ่มเด้อ ฟังดี
ลูกหมาก
แน่นเอียดเด้ บ่มีจริงนี่เห็นบ่
ลูกหมาก
เรียบร้อย บ่มีพวงอะไร บ่มีเยอะ
เออ
เอาเออ เรียบร้อย เบิ่งเสียง เสียงมึงนิ่ม
เออ เสียงมันนิ่มคัก
เฮ้ย อีซู 120 ฝาดำ 39
เอา 39 มีแอร์
มีแอร์ แอร์มึงเติมแอร์นี่ มึงเติมแอร์นี่ เขาแอร์มึง
นี่เขาแอร์
นี่เติมยาแอร์ เติมยาเขาแอร์เย็น 200
นี่หมายเลขขับขี่
เออ
ขับขี่
พี่น้องว่าต่อแถมเบียร์หนึ่งลัง แถมเบียร์หนึ่งลัง ขี่ส่งถึงที่ 290,000 289,000 บาท โอ้ย มึงเว้าหลงเขาเมานะพี่น้องเนาะ
มันมีหลายคัน
เออ มีหลายคันหลงเขาเมา
เออ
คันนั้น เอา โอนให้ฟรี คันไรเป็นเสียทางลุย เอาลง เอาหัวลง
เอา
ให้พี่น้องเบิ่ง
เอาที่นี่
เทียงมาเทียง
เออ มัน เออ เดี๋ยวให้พี่น้องรีวิวให้เห็นกับตาเนาะ
เออ
อาจเอฟซีเพิ่นมาเห็น มันมาเมืองเนาะ เพิ่นมาเมืองไกลจังซี่เนาะ
แม่นแม่น
เออ
มันไกล มันแล่นเทียงว่าไป เตรียมมอไซค์ เตรียมมอไซค์ไป ขี่ทุกคน
เดี๋ยวเตรียมมอไซค์ขี่ก่อนนะครับ
เออ ใช่เลย
นี่นะครับ รีวิวสดๆ นะครับ นี่สดๆ แบบเลย ไอ้มากอะงามๆ นะครับ ยางเปลี่ยนใหม่ทั้งหกเส้นนะครับ อันนี้สวย เบรก อุ้ย ใส่เกียร์นิ่มครับ ใส่เกียร์นิ่มครับพี่น้อง มึงโหลดงาม มึง เอา เดี๋ยวปิดฝาท้ายให้หัวหน้าเขาบ่ เดี๋ยวบอกหัวหน้าเขาก่อนเด้อ หัวหน้าใจเย็นๆ ก่อนลูกพี่
เดี๋ยวปิดฝาท้ายก่อน
เดี๋ยว ลูกพี่ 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 เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว หัวหน้าครับ เดี๋ยวปิดฝาท้ายก่อน ใจเย็นๆ ก่อน เอา เอาเทิงถือกล้องเอามาปิดซอยนะ
เออ ปิดซอยปิดนี่ละน้อง มันคนหน่อย
เอาคนหน่อย
บริษัทหน่อย
เออ
เอา
ปิดง่าย
ถอยมา ถอยมา
เอาเลยครับ เอา เดี๋ยว บอกถอยนะเบียง
ถอยมา ถอยมา
บอกลุงน้องถอยนะ
ถอยมา
ถอย ถอยครับ ถอย เอานะครับ
ถอย
เอาเดี๋ยว
มานี่ มานี่ ถ่ายเอง มาถ่าย
เอาเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ให้ผมถ่ายครับ เบิ่ง FC พี่น้อง เออ เบิ่งน้องๆ ครับ นี่ครับ น้องนุ่งถอยนะครับ นี่ 115 ครับ นี่ NPR นะพี่น้อง นี่ เบิ่งสิขับขี่เบิ่งพี่น้อง บ่ต้องห่วงดอกนี่ นี่เสียสั่งลุย คำว่าเสียสั่งลุยนี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่เสียสั่งลุย นี่แหละเสียสั่งลุย น้องเบิ่งไว้ คำว่าลุยนี่คือแปลว่าหยัง ลุยนี่คือเฮ็ดแล้วแล้วลุยเลย เออ นี่คือเอิ้นเสียสั่งลุย บ่ต้องห่วงเลย พี่น้อง พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเนาะ เบิ่งคลิปของเสกรถบรรทุกหกล้อนะพี่น้อง นี่ละ วันนี้พี่น้องอยากให้รีวิวจั่งซี้ ให้รีวิวให้อีกครับพี่น้อง นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเด้อพี่น้องเนาะ เสกรถบรรทุกหกล้อ วันนี้สิปิดคลิปก่อนนะพี่น้องเนาะ ปิดคลิปก่อน 115 เฟียงเอฟเลยครับ เฟียงนี่ 289,000 บาท โอนให้ฟรีนะครับ เฟียงเอฟ โอนให้ฟรี โอนให้ฟรี โอนให้ฟรีเรียบร้อยครับพี่น้อง โอนให้ฟรีเรียบร้อย บ่ต้องห่วง อ้าว ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามคือเก่าแหละครับ ช่องเสกรถบรรทุกหกล้อ บ่ต้องห่วงพี่น้อง อ้าว พื้นเหล็กเหมือนกันนะครับพี่น้อง พื้นเหล็กกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้อง สวัสดีครับ